ตัดไปช่วงตอนนอนเลยแล้วกัน ตอนเริ่มนอนเว้ยตอนแรกกูก็นอนอยู่ในเต็นท์นั่นแหละทีนี้แบบกูกำลังจะเตรียมตัวนอนแม่งเฮียฝนมาหาใหญ่เลยไอ้สัส
อ๋อจำได้อยู่เอ้ยหรือหรือตอนนั้นมีตะโกนว่าอพยพ
เออใช่ใช่ใช่
หรือมันมีคนตะโกน
เออไอ้เหี้ยอพย
มันก็เลยตะโกน
พไอ้เหี้ยยังกับแบบอารามเรื่องหลังจากนั้นก็วิ่งกันเข้าหอประชุมใช่ไหมนี่แบบนอนอยู่ตรงขอบกำแพงหอประชุมเลยนี่แบบตอนแรกก็รู้สึกเย็นๆปกติเพราะมันฝนตกใช่ไหมล่ะข้างนอกฝนตกลมอาจจะพัดเข้ามาเย็นสบายอะไรเงี้ยแต่แม่งไอ้เหี้ยกูนอนหลับไปแล้วงีบนึงไอเดียแม่งเตะกูไอ้เหี้ยเตะกูให้ตื่นขึ้นมาแม่งแบบไอ้มี่จะนอนตากฝนทำเหี้ยอะไรวะแล้วแม่งกูเพิ่งรู้ตัวว่าหลังคารั่วไอ้เหี้ยแม่งแบบหลังคารั่วแล้วฝนมันก็สาดเข้ามาหลังจากนั้นกูก็ย้ายไปนอนกับสมาชิกกลุ่มอีกคนนึงอะแม่งแบบอืมมันแบบประสบการณ์ขนตูดลุก
จำได้ ตูลก
คือมันแม่งไม่เอาผ้าห่มมาแล้วแม่งต้องห่มด้วยกูเว้ยกูก็เลยแบบไอ้เหี้ยกูไม่ห่มแล้วไอ้